ณ มุมหนึ่งของสวนโมกกรุงเทพ ยังมีผู้ที่มีจิตอาสาอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้สละเวลาในวันหยุดมารวมตัวกันเพื่อเข้าร่วมกิจกรรม ถักรักปันอุ่นของเครือข่ายชีวิตสิกขา ความตั้งใจของอาสาสมัครในการถักร้อยไหมพรมเป็นหมวกหรือผ้าพันคอในวันนี้ เพื่อนำไปมอบให้กับเด็กๆในชนบทห่างไกลและผู้ป่วยมะเร็ง เป็นการมอบน้ำใจไมตรีผ่านงานศิลปะที่สร้างรอยยิ้มและความสุขใจให้กับผู้รับ
ทำดี ทำได้ ไม่ยาก
สนับสนุนรายการโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม